แล้วค่อยพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมา1ข้อนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ พิมพ์ชื่อและคำถาม1ข้อเฉพาะเจาะจงนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแนะนำอย่าถาม2พยางค์การงาน อย่าถาม2พยางค์การเงินอย่างนี้นะคะ ความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนแล้วนะคะ การเงินจะดีไหมคะ คุณการเงินจะดีไหมคะ การเงินจะต้องมีการเดินทางเพื่อทำงานนะคะ หาเงินเข้ามานะคะ ถ้าอยากให้การเงิน